ในโชว์ในครั้งนี้ครับเรามาในธีม Racing ครับผม
ตรงกลางก็ได้ลูก
ใช่ครับเราก็เหมือนกับว่าเราอยากจะพาทุกคนครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนชาวหมิงเอ๋อเนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นรถไปกับผมครับแล้วก็เราก็จะพาไปแวะไปชมไปป้ายต่างๆว่าในแต่ละป้ายเนี่ยมีความสนุกมีเรียกได้ว่ามีความมันหรือจะพาไปเจอเจออะไรที่แปลกๆใหม่ๆครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของเราเรา
ใช่ครับเป็นความชอบส่วนตัวครับจริงๆผมเป็นคนชอบชอบเกี่ยวกับรถอยู่แล้วแล้วก็ที่เห็นเป็นภาพโปสเตอร์ด้วยอันนี้เป็นเป็นรถรถที่เหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจเราเนาะเป็นรถของรุ่นพี่ครับแล้วรุ่นพี่แบบเคยเป็นรถเป็นรถสปอร์ตที่เป็นซุปเปอร์คาร์ครั้งแรกคันแรกในชีวิตที่ผมนั่งเลยแล้วผมก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยอยากจะให้ความฝันของเรามาอยู่ในในแบบโปสเตอร์นี้อะไรเงี้ยในในงานนี้ด้วย
มีกี่ป้ายคะทั้งหมดที่ต้องแบบพาแฟนคลับแวะไป
ครับ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดป้ายครับเฉพาะของผมของผมประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีน้องๆด้วยน้องๆแล้วก็เป็นเป็นพี่ๆที่เป็นเกรซมามาร่วมสนุกกัน
เรียกว่าแต่ละไปก็จะบอกเล่าเรื่องราวของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องราวครับถึงความสนุกถึงถึงเรื่องราวต่างๆอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งป้ายแต่ว่าอาจจะยังไม่เต็มเต็มอาจจะเป็นแบบว่าเมื่อกี้ให้โชว์เป็นสองแบบเป็นแบบแบบแรกกับแบบแบบที่สอง
อืม
รวมๆกันครับ
อย่างเมื่อกี้โชว์เตรียมความพร้อมไปถึงไหนละฮะเกี่ยวกับโชว์ต่าง
โชว์เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก็จะมีโชว์อื่นๆอีกที่ที่เราอยากจะจะเติมให้มันเต็มที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ทุกโชว์เนี่ยเราทำเสร็จหมดแล้วแต่เหลือแต่ว่าเออเราอยากจะใส่เอออาจจะมีท่าเพิ่มหรืออาจจะมีแบบอยากให้มี prop ตรงนี้เข้าไปเล่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
อันนี้เซนช่วยดูเรื่องโชว์อะไรยังไงด้วยไหมคะ
ด้วยครับก็มีการคุยกันครับแบบว่าเราอยากได้โชว์ยังไงเราอยากจะให้แบบเอ้ยมาในธีมแนวไหนเนี้ยรวมถึงจริงๆผมเริ่มคุยเนี่ย process เริ่มต้นที่เราคุยกับกับทางทีมทีมที่ช่วยกันจัดเลยว่าเอ้ยเราอยากจะมีตรงนี้อยากให้จอมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราคุยกันตั้งแต่แรกเลย
ๆเรียกว่ามีส่วนร่วมในทุกอย่างเลย
ครับผม ใช่ครับรวมรวมถึงในในในแบบในงานนี้ได้ส่วนหนึ่งด้วยเราก็จะเอาไปในมูลนิธิเออเมาไม่ขับด้วย
อืม
ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเป็นงานนี้ที่อยากจะคืนความสุขให้กับพี่ๆแฟนคลับแล้วก็อยากให้คืนความสุขให้สู่กับแบบประชาชนทุกคนด้วย
แอบกดดันไหมคะเพราะว่าแฟนๆก็ต้องคาดหวังแล้วก็ตั้งตารอพอสมควร
ครับ แอบกดดันครับเพราะว่าก็ห่างหายไปแบบเรียกว่าปีกว่าเลยครับสำหรับในในไทยเราอะไรเงี้ยใช่ก็นี่ก็เป็นโอกาสดีเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากจัดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากพยายามจะทำให้มันดีที่สุดแหละครับ
อย่างนี้แฟนๆอยากจากต่างประเทศทำไงดีอ่ะเข้ามาไม่ได้
มีบัตรครับเรามีผมผมมีเป็นเป็นเป็นบัตรแบบว่าดูออนไลน์ได้ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะเปิดขายบัตรในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้แล้วก็สามารถซื้อได้ทั้งรูปแบบที่เป็นออนไลน์หรือว่าดูได้ทั่วโลกเลยหรือว่าจะเป็นรูปแบบที่เราจะมาดูกันในงานเลยครับซึ่งในงานความอีกพิเศษหนึ่งด้วยว่าคือว่าผมเนี่ยด้วยความชอบรถอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามอไซค์ขึ้นไปด้วย
เอามีบัตรโอ้
เราเอาเอาบิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์ไปซึ่งจะมีผู้โชคดีครับในงานที่อะไรเงี้ยที่ซื้อซื้อบัตรได้ไวก่อนอะไรเงี้ยก็จะได้ซ้อนมอไซค์กันด้วยครับผมรวมถึงว่ามีเพลงที่เป็นซิงเกิลใหม่ครับชื่อว่าได้ได้พบกันเอาไปเปิดด้วยเป็น เอ็ม วี เป็นที่แรกใช่ในงานนี้เลยครับ
ตื่นเต้นไหมเซ้นต์มันครั้งแรกแล้วมันแบบว่า
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตั้งแต่ตอนถ่ายโปสเตอร์แล้วฮะ ในจังหวะที่เอารถเข้าเข้ามาถ่ายเนี่ยกลัวรถชนมาก <laughs> ตื่นเต้นมากครับใช่ สนุกครับสนุกครับก็จริงๆตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆอย่างที่เห็นเต้นไปก็จะเริ่มแบบเป็นการโตขึ้นเนาะในทางในทางแบบเรื่องร้องเรื่องเต้นอะไรอย่างเงี้ยในในในโชว์นี้เพราะว่าเราก็แบบแบบใส่อะไรมากขึ้นเข้าไปจากที่เราเคยเคยโชว์เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอยากให้พี่ๆแฟนคลับหรือหลายๆคนได้เห็นอะไรใหม่ๆครับ
เห็นว่ามี เอ็ม วี ที่จะทำเพื่อคอนเสิร์ตนี้ด้วย
ใช่ครับเป็น เอ็ม วี ที่ชื่อว่าเพลงได้พบกันอย่างที่ผมบอกไปใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วเพลงเนี้ยครับเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับที่ประเทศจีนแต่งให้เป็นเวอร์ชันจีนครับแล้วผมก็เออแบบมีโอกาสได้ฟังตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเห็นในเวยป๋ออะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าเป็นเพลงที่เขาแต่งให้ผมอะไรเงี้ยจนกระทั่งมีส่งเป็นลักษณะอีเมลอะไรเงี้ยมาที่มาที่ทางค่ายก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบอยากทำเป็นเวอร์ชันไทยเพราะว่าในแปลบทบทคร่าวๆอะครับเขาจะแปลถึงเรื่องราวเหมือนกับว่าเป็นการที่แบบไม่ว่าผมผมแบบจะผ่านอะไรไปก็แล้วแต่อะไรเงี้ยจะมีพี่มิงเอ๋ออยู่ข้างๆผมเสมออะไรเงี้ยผมก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ขึ้นมาที่ในในรูปแบบเวอร์ชันไทยซึ่งในส่วนของแรปอะครับผมผมก็เลยแบบว่าขออนุญาตเปลี่ยนใหม่เป็นพี่ๆหลายๆคนอยากบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ๆมิงเอ๋อถึงผมแล้วผมก็เลยอยากบอกความรู้สึกที่ผมมีให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยผ่านแรปที่ผมแต่งขึ้นมาเองครับ
เพลงพิเศษเนาะ
ใช่ครับนี่คือความพิเศษ
แกงแกงพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะแกงพิเศษ
ครับ ใช่ครับ
อืม เปิดเผยได้ไหมเซนตอนนี้
Grace เป็นสมาชิกนี่แหละครับสมาชิกใน Idol Factory นี่แหละฮะคร่าวๆแล้วกันว่าจะมีสมาชิก Idol Fac แน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งสมาชิกก็ไม่ได้บอกเลยครับว่าเป็นนักแสดงหรือเปล่านะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับมันมีทั้งความสนุกมีทั้งความตลกอยู่ในนั้นด้วยนะครับสนุกสนานกันครับ
ให้เซ้นต์ฝากหน่อย
ฝากเนาะ
ครับผมก็ฝากฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมกับ SOLOSAINT นะครับสองพันยี่สิบนะครับเป็นแฟนมีตนะครับในรอบเรียกว่านานพอสมควรนะครับผมจะขายบัตรและในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับผมเราก็จะจัดงานจริงๆเนี่ยในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ครับสามารถซื้อที่ Event Pop นะครับโดยที่ว่าเรามีทั้งเป็นรูปแบบออนไลน์แล้วก็เป็นรูปแบบที่สามารถเข้าไปในงานได้เลยชอบแบบที่นั่งตรงไหนก็เลือกได้เลยครับขอบคุณนะครับใช่
อ่ะน้องเซนขออัปเดตในเรื่องของงานแสดงบ้างค่ะตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างแล้ว
ครับ ครับผม อ่าตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่องวอนเธอครับใช่วอนเธอก็ เดี๋ยวจะลงโรงกันละจะเข้าไปฉายกันนะครับในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เรียกว่ารับคริสต์มาสอีฟเลย
อืม
ครับผมแล้วก็ยังจะมีเออเป็นละครครับเป็นซีรีส์เรื่องที่ Red Fire Ghost เพิ่งปล่อย teaser เมื่อวานเลยครับแล้วก็เพิ่งรู้กันว่าเราจะได้ชมกันประมาณเดือนสองปีหน้าใช่ครับผม
อย่างใน part งานแสดงก่อนหน้าเหมือนเราแบบอาจจะไปคุยกับค่ายนึงอะไรอย่าง
ก็เลย
ครับ
เงี้ยอะอย่างช่องวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมีได้คุยกันไหมคะ
ครับผม จริงๆมีมีคุยหลายค่ายครับมีหลายค่ายติดต่อมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเออก็ก็เป็นเป็นในในยังคุยอยู่ครับเราเราก็คุยกับทางหลายๆหลายๆค่ายเออบางค่ายก็เออมีชวนอะไรเงี้ยไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็ยังมีการคุยกันอยู่ว่าเอ้ยว่าเป็นผมว่าเป็นเป็นแนวทางแหละว่าว่าว่าเราอยากเติบโตในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เรียนรู้ในการเติบโตในแต่ละรูปแบบก่อน
แต่ยังไม่ได้ตกลงเซ็นที่ไหน
ครับผม ยังครับตอนนี้ยังยังเป็นนักแสดงอิสระอยู่ใช่ครับ
คือใจเราอยากแบบอิสระไปเรื่อยๆหรือว่าแบบอยากมีสังกัด
เราอยากชิดเซนเออ
ผมว่าเป็นเป็นเป็นในในเรื่องของที่อย่างบอกการเติบโตแหละว่าผมอยากเติบโตแบบไหนหรือหรือเป็นเป็นในในส่วนของแบบ passion แหละในการที่คุยอะไรเงี้ยหรือว่าทางทางผู้ใหญ่ที่เหมือนกับว่าเอ้ยให้โอกาสเราแบบไหนอะไรเงี้ยจริงๆผมผมเป็นคนพร้อมรับทุกโอกาสนะอยากอยากถ้าแบบเป็นโอกาสดีๆที่เราอยากจะทำจริงๆอะไรเงี้ยผมก็อยากจะแบบเติบโตในโอกาสนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็ยังยังแบบว่ายังคุยๆอยู่ครับขอแบบอนุญาตเป็นคุยๆก่อนครับ
คือมันยังไม่ลงตัวด้วยข้อตกลงต่างๆหรือยังไงคะ
ยังครับยังยังเออเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่ายังคุยคุยอยู่อย่างที่ผมบอกว่าเอออาจพี่พี่เขาแบบอาจจะชวนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรายังไม่ได้เออคุยกันจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถ้าแบบว่าเราสนใจจริงๆแล้วเราเริ่มอยากจะเติบโตในทางนั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็จะเหมือนกับว่าอาจจะไปในทางนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตอนนี้คือด้วยความว่าผมรับละครเนี่ยอย่างปีหน้าเนี่ยจะมีละครที่แบบว่าผมรับยาวไปละจนถึงสิ้นปีหน้าเลยอะไรเงี้ยในในในถ้าเกิดสมมติว่าจะอยู่ค่ายหรืออยู่ช่องอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเล่นละครในค่ายหรือช่องหรือตอนนี้ก็ขอรับผิดชอบงานในในส่วนที่รับผิดชอบไปก่อนเพราะอย่างที่ผมบอกผมรับงานจนถึงสิ้นปีหน้าเลยฉะนั้นในใน part ของที่แบบว่าเออถ้าเราเราลงช่องหรือว่าลงค่ายแล้วเราจำเป็นที่จะต้องแบบลงงานด้วยอะไรเงี้ยกลัวว่าจะแบบเอ้ยอาจจะแบบว่า เหมือนกับว่าเราเราไปเซ็นไว้เฉยๆให้พี่ให้พี่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวกลัวพี่ผู้ใหญ่เขาแบบว่าว่าเออจะไม่โอเคอะไรผมก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวขอเวลาที่แบบเคลียร์งานก่อนหรือว่าเออถ้าแบบโอกาสโอกาสแต่ละโอกาสที่อย่างที่บอกไปคุยกันเออแล้วโอเคอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเซ็นอยู่ที่ใดที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับก็เรื่องของอนาคต
แต่เราไม่ได้เสียดายโอกาสนะตรงตอนนี้อะมันอาจจะเป็นช่วงเวลานี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับ อ่าอย่างอย่างที่ผมบอกไปว่า <laughs> ยังยังเป็น process process ของการคุยอย่างที่แบบมีหลายๆค่ายติดต่อมาก็คือยังยังคุยอยู่ครับยังคุยอยู่ก็เลยก็เลยเป็นทุกโอกาสผมอย่างที่บอกผมรับไว้แต่ว่าอย่างที่บอกยังอยู่ใน process คุยอะไรเงี้ยมากกว่า
แสดงว่ามันอาจจะชัดเจนในแบบอีกอีกประมาณปีคืออีกปีหนึ่งแล้วก็ปีหกห้าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ก็เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของของว่าเอ้ยเราเราไปในทางไหนดีกว่าครับ
โอเคขอบคุณค่ะได้ค่ะ
เพราะว่าใช่ครับใช่ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยังคุยอยู่เลยยังคุยอยู่เลย
เอาวางก่อนนะ วางก่อนนะ ของวางก่อนนะ เสิร์ฟเพื่อ
เดี๋ยวพี่เซนหนึ่งสองสาม ครับ
เยี่ยม